เฮ้ย เอา ฮ่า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 อันผู้บ่อยากแคนเซิลเพิ่นอาสา มันก็ลงอีหลีอยู่อันอาสาแต่ว่าทั้งนี้บ่ที่ใจยันบ่ได้กิน ก็เลยเอาสูตรหมีมาทำ
สมดังใจเลย
กูบ่อยากเก็บมือเลยเนาะหยังมึง
เอาที่ไหนเข้า
เออแม่นอยู่
เจ้าเห็นน้ำหนีอีกเด้อ
ขนาดถ้าปานนั้นยังถือ
ไอ้ยังก่อน
ยังถือกับโคลงเลยน่ะดาว
ยังก่อนนี่เตา
เอาไปฝากครับ
ดาว
ยัง
อยากกินแตะปีนี้เฮ้ยกินปีหน้าแล้วเหรอว่าแล้วเลยกินลงน้องอย่างน่ะกินแตะปีนี้เฮ้ยกินแตะปีปีหน้ากินแตะปี
โอ้ย ตึงไงเราตึงไงเรา
คันคันปีหนาคันปีหนามากอะไถไถปันได้ดีนี่เด้อ
เอากันแล้วแต่เพิ่นล่ะเนาะ
โดดมาวันกบรถวัน เอา
บ่
เรียกหัวงาน
บ่บ่ได้
ร้องมากก็คือเก่า
เฮาเฮาเฮาโดดลงมาแล้วเออต่างว่าหมูไปย่างอย่าว่าต้องมีผู้ใดนำกล
โอ้ยคงสิบ่มีผู้ใดเอาการลงไป
ขนาดแก่น้ำมาอันบ่ฮอดเครื่องฮอดถังยังเปียกเลยโอ้ยใหญ่
เราลงมา
อบตเพิ่น
จะได้ก็ต้องมีผู้ใดอะ
นอนเฝ้า
อะไรอยู่แล้ว
กิน
มาเป็นประธานเด้มันมาเบิ่งมาแง่งความเรียบร้อย
เอาผู้เก่ง
เฮ้ย เอา ฮ่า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 